ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการคว้าลิขสิทธิ์การจัดการประกวด มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ เป็นระยะเวลา ห้า ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง การประกาศดังกล่าวมีขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานแถลงข่าว The New Era of Miss Universe Thailand ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีแอนจักราจุฑาทิพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เจ เค เอ็น Global Media จำกัด มหาชน ในฐานะผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe ระดับโลกร่วมเป็นสักขีพยาน ณวัฒน์กล่าวว่าการได้ลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand มาครองในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของบริษัท Miss Grand ในการขยายธุรกิจ และยกระดับมาตรฐานการประกวดนางงามของไทยให้ก้าวสู่ระดับสากล เขายังกล่าวอีกว่าการประกวด Miss Universe Thailand ในปีต่อๆไปจะมีการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพื่อให้สมกับเป็นเวทีการประกวดนางงามอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้านแอนจักราจุฑาทิพย์กล่าวว่าเธอเชื่อมั่นในศักยภาพของณวัฒน์และทีมงานมิสแกรนด์ว่าจะสามารถจัดการประกวด Miss Universe Thailand ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลก การประกาศคว้าลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ของณวัฒน์ในครั้งนี้ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการนางงามไทยเป็นอย่างมาก และได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ